สวัสดีครับ นายฮ้อยเกษตรครับผม วันนี้นะครับผมพบกันในวันที่แปดนะครับผมเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนายฮ้อยนะครับผมมีโอกาสนะครับผมมาติดตั้งนะครับผมชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าสำหรับส่วนนี้ก็เป็นอ่าลูกค้าเจ้าประจำของนายฮ้อยเองนะครับผมเป็นลูกค้าที่น่ารักของนายฮ้อยนี่แหละครับผม นะครับก็ นะครับก็มีงานอะไรก็เรียกใช้นายฮ้อยตลอดนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ขอบพระคุณด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนายฮ้อยจะมา พามาชมนะครับในส่วนของ ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ ถือว่าแพงสุดนะครับผมใน บ้านเราเลยนะครับอ่ายี่ห้อนี้นะครับผม เดี๋ยวนายฮ้อยพาไปชมนะครับเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผม มาดูก่อนนะครับผมในส่วนของโครงสร้างแผงนะครับ นี่ครับผมลูกค้าอ่าอยากได้สเปคแบบนี้นะครับให้ ให้สูงเลยกว่าต้นอ้อยต้นไม้นะครับเพื่อ จะได้รับแดดเต็มๆนะครับผมแสงเต็มๆนะครับ นี่นะครับผมเสานะครับผมของเราใช้นะครับผมเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับขนาดสี่คูณสี่นิ้วนะครับ นู่นนะครับยาวขึ้นไปนู่นเลยนะครับ สูงสี่เมตรนะครับตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับ งานโครงสร้างเรานะครับสวยๆนะครับเทปูนนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับผม การเข้าเพจเข้ามุมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมปั๊มนะครับผมเป็น อ่ายี่ห้อโจไดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับคือ หนึ่งจุดห้า แรงนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องควบคุมนะครับกล่อง control นะครับเป็นของยี่ห้อโจไดนะครับผมแล้วก็ของเรานะครับ อยู่ในกล่องก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับเสื้อกันฟ้านะครับผม ตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะครับนายฮ้อยเก็บสายไฟลักษณะนี้สวยๆนะครับ สายกาวนะครับร้อยท่อตอกลงดินนะครับสายไฟเก็บเข้าท่อนะครับผม นู่นนะครับร้อยร้อยสายตอกลงดินไปนู่นเลยนะครับผม นะครับ น้ำนะครับตอนนี้แสงแดดไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่มีแดดเลยครับวันนี้ครับผมอากาศเย็นๆนะครับ แต่ดูน้ำเรานะครับผม น้ำไหลสองนิ้วนะครับเต็มท่อเลยนะครับ ลักษณะนี้ครับตอนนี้เริ่มใสแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับผม สำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ ผมเจาะอ่าเป็นขนาดสี่นิ้วนะครับ ผม แต่น้ำ น้ำไหลออกจากปั๊มนี่คือสองนิ้วนะครับ ไหลกันแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมนายฮ้อยนะครับ ผมติดตั้งอ่า ปั๊มขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับสอง สองชุดนะครับ ผมสองชุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนายฮ้อยพาไปชมอีกหนึ่งชุดนะครับ ผม ขนาดเดียวกันเลยนะครับ ผมน้ำไหลออกสองนิ้วเหมือนกันนะครับ น้ำแรงมากนะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ ขนาดไม่มีแสงแดดนะครับนี่ครับ ผม เนี่ยครับไหลกันอย่างนี้เลยครับ ผมเต็มท่อแบบ สองนิ้วนะครับ ไม่ได้ขาดเลยนะครับ น้ำนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ผม นี่นะครับ ผมอีกอ่าชุดหนึ่งนะครับ ผมเป็นปั๊มขนาดเดียวกันนะครับ ที่นายฮ้อยอ่าบอกไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมนู่นนะครับบ่อบาดาลนะครับ ออกสองนิ้วเหมือนกันตอนนี้ปิดน้ำแล้วนะครับ ผมน้ำใสแล้วนะครับ เทสระบบเรียบร้อยน้ำแรงเหมือนกันนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมนายฮ้อยก็ จะได้ทำระบบน้ำนะครับ ลงไปใส่สวนนู้นนะครับ ผม เห็นไหมครับสวยๆตรงนู้นเลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมเข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับนายฮ้อยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ